ละครสั้น FC เรื่อง พี่สาวชอบแย่งของเล่นของฉัน ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วขออวยพรล่วงหน้านะคะ ขอให้แม่กลับมาหานะ แล้วขอให้ร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดีของครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยทำไมหน้าเบื่อจังเลยล่ะเนี่ย พี่ขอเล่นโทรศัพท์มือถือหน่อยสิ โอ๊ยโทรศัพท์ ไม่ไม่ไม่ฉันเล่นอยู่ หนูยังไม่เห็นพี่เล่นเลยนะ โอ๊ย อีเด็กนี่ ยุ่งยากนี่นี่นี่ฉันเล่นอยู่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย อืม ไม่เล่นก็ได้เฮ้ยตอนไหนแม่จะกลับมาหาเนี่ย มามาเล่นโทรศัพท์ของยาย ขอบคุณค่ะ โอ้โห สนุกมากเลย ติ้งหนึ่ง เอ๊ะ ใครมาน่ะลิลลี่ออกไปดูให้ยายหน่อยสิ ค่ะ อือหือ เฮ้ย ใครมาในเวลาตอนนี้เนี่ย อืม เอ๊ะไม่เห็นมีใคร เอ๊ะ นั่นมันคุณแม่นี่นะ ยายคะยาย คุณแม่มาค่ะ คุณยายคะ คุณแม่มา ไหนไหนจ้าลิลลี่ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ เอ๊ะ มีอะไรอยู่นะลิลลี่ มีรถใครก็ไม่รู้ จ๊ะเอ๋ ลิลลี่ คุณแม่คะ แม่มาหาหนูแล้วนะ วันนี้แม่มีอะไรมาให้ด้วย ว้าว นั่นมัน ตุ๊กตาบาร์บี้นี่นา คุณแม่ ใช่จ้าแม่ซื้อมาให้หนูกับพี่เมแกนนะ เย่เย่ งั้นหนู เดี๋ยวหนูขอไปเรียกพี่เมแกนก่อนนะคะ ได้จ้า อยากได้ตุ๊กตาสีไหนดี เอาสีฟ้าดีกว่าสีโปรด ลิลลี่จ๊ะ ทำไมไม่ไปเรียกพี่เมแกนมาล่ะจ๊ะ ได้ค่ะคุณแม่ เมแกน พี่เมแกน มีอะไรอีกลิลลี่อุ๊ย แม่มา มาดูสิแม่ซื้อตุ๊กตาบาร์บี้มาให้ด้วยนะ ไหนล่ะบาร์บี้ บ้าหรือเปล่าเนี่ยเธอน่ะ ความจริงหนูไม่ได้โกหก เออเออเดี๋ยวไป ถ้าเธอโกหกฉันตีนะ ค่ะ นี่นี่ออกมาดูสิ พี่จะเอาสีไหน หนูเอาสีฟ้านะ งั้นพี่เอาสีเหลืองนะ อ่ะ คุณแม่มาเหรอคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเมแกน นี่นี่แม่ซื้อบาร์บี้มาให้ หนูเอาสีฟ้าแล้วกัน ไม่ ฉันจะเอาสีฟ้า ฉันชอบสีฟ้า เนเน่อย่าทะเลาะกันไม่ หนูจะเอาสีฟ้า คุณแม่ดูสิคะ พี่เขาไม่ให้หนู หนูมาก่อน หนูก็ต้องได้สิ หนูจะเอาสีฟ้า ทำไมพี่ไม่เอาสีเหลือง หนูจะเอา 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 หยุดหยุด เมแกนเธอเป็นพี่เธอก็ เอาตัวสีฟ้าให้น้องสิเธอเอาตัวสีเหลืองเอา โอ้ยแม่เนี่ยไม่เข้าใจหนูเลย พี่เอาตัวสีเหลืองเดี๋ยวเรามาเล่นบาร์บี้กัน โอเคไหมพี่เอาตัวสีเหลืองโอ้ยโอเคก็ได้เด็กผี ฮะมานี่เลยมานี่เดี๋ยวเราไปหวีผมกันเถอะ นี่นี่หวีผมหวีผมฮ่า น่ารักมากเลยเฮ้ย คู่เนี้ยทะเลาะกันอีกแล้วเมแกนมีอะไรอีกคะคุณแม่ ทีหลังก็ยอมยอมน้องไปเถอะน้องเขายังเด็กอยู่น้องเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เฮ้ย มีแต่แบบนี้แหละ ตอนเด็กๆแม่ก็ให้ เมแกนซื้อของอะไรก็ได้ที่เมแกนอยากได้ไงจ๊ะ อย่าลืมมากสิค่ะ ไม่เป็นไรเอาตัวสีเหลืองก็ได้ตัวสีเหลืองก็สวยดี แกน่ะก็น่ารักไม่เบาเลยนะ อืมเสื้อผ้าแกโคตรสวยเลยอ่ะน่ารักมากเลยตุ้มมิง งั้นแกชื่อตุ้มมิงแหละก็แล้วกันน่ารักน่ารักมากเลย ผมแกทำไมนิ่ม มาลูกมาเดี๋ยวแม่จะพาไปกินอาหาร ค่ะคุณแม่ มาลูกมาจากที่ทำงานเหนื่อยไหมเนี่ย ก็เหนื่อยอยู่หน่อยนึงค่ะ อาหารฝีมือคุณแม่อร่อยมากเลยนะอร่อยเหมือนเดิมเลย ก็แม่ อร่อยอยู่แล้วเนาะฝีมือคุณแม่ จะกลับแล้วเหรอใช่ค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูต้องไปทำงานแล้วค่ะ จ้าไปบอกลาเด็กๆนะค่ะคุณแม่ ลิลลี่จ้าลูกลิลลี่มีอะไรเหรอคะคุณแม่ คุณแม่ต้องไปทำงานก่อนนะอยู่บ้านกับยายนะเดี๋ยวแม่มีโอกาสเดี๋ยวแม่จะมานะค่ะ อืม มีแกนอยู่บ้านกับยายนะเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะจ๊ะค่ะคุณแม่เฮ้ย เป็นไรอีกนะเมแกนไม่เป็นไรหรอกค่ะ รีบขึ้นรถไปกรุงเทพก่อนดีกว่า ฮ่าแกน่ารักมากเลย เฮ้ย เหนื่อยจังเลย งั้นแกอยู่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะให้แกนั่งก่อน อืมทำไมแกน่ารักขนาดนี้ล่ะเนี่ย แกนั่งลงนะ แกหักขาหักแขนได้ไหมเนี่ย อุ๊ย หักได้นี่ นี่ว่ะ อือหือ ไปหาคุณยายก่อนดีกว่า คุณยายคะ คุณแม่ตอนไหนจะกลับมาล่ะคะ คุณแม่เขานะ น่าไป น่ารอปีหน้าหรือสองปี ประมาณนั้นแหละ อ้าว ไหนคุณแม่บอกว่าจะกลับมา ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ไม่เป็นไรแก อืม ทำไมรู้สึกหิวอย่างนี้ล่ะเนี่ย พี่คะ พาหนูไปร้านสะดวกซื้อหน่อยค่ะ หนูหิว แกก็ไปเองสิเว้ย จะมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย ยิ่งคนหงุดหงิดอยู่เนี่ย ค่ะค่ะ พี่เขาเป็นอะไรของเขานะ เดินไปร้านสะดวกซื้อก่อนดีกว่า ถึงแล้ว อืม งั้นซื้อไอติมดีกว่า เลือกหารสอะไรดีนะ เอารสอะไรดี รสนี้ก็น่าอร่อย เฮ้ย เดี๋ยวไปดูตุ๊กตาของลิลลี่ก่อนดีกว่า อืม โอ้โห โคตรสวยเลยอะ อืม อยากได้มาจังเลย ทำยังไงดี งั้นเอาไปดีกว่า อืม โอ้โห มีครบเซตเลยอะ น่ารักมาก อืม อย่าให้ลิลลี่รู้ก็แล้วกัน เฮ้ย เด็กผีนั่น อืม ไอติมอร่อยมากเลยเนี่ย เดี๋ยวไปเล่นตุ๊กตาก่อนดีกว่า เอ๊ะ พี่เขามาทำอะไรนี่ อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ก่อนดีกว่า ฮะ ตุ๊กตา สีฟ้าแล้วไปไหนแล้วเนี่ย คุณยายคะ คุณยาย มีอะไรเหรอจ๊ะ ตุ๊กตาสีฟ้าหนูไปไหนที่แม่ซื้อให้ ลองไปถามพี่เมแกนดู ค่ะ พี่เมแกน มีอะไรอีกตุ๊กตาสีฟ้าหนูไปไหน เอ๊ะ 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 อยู่นี่ไง แกอย่ามาแตะต้องของฉันนะ เอ้า นั่นมันของหนู ของฉัน แกน่ะก็แค่ลูก ที่ไม่ต้องการ แม่แกไม่อยากให้แกเกิดมา พี่พูดแบบนี้หมายความว่าอะไรคะ แม่ไม่รัก เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ละครสั้นเรื่องนี้ ก็เป็นแนวแบบดราม่านิดนึงนะคะ หรือดราม่าเลยแหละ เดี๋ยวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย